เหมือนเป็นการ์ดเชิญไปงานแต่งงานครับผมฮะเขาเขียนว่าเรียนเชิญคุณชนะพลสิทธิประภาพรและบรรดาภรรยา
แคแด โซเชียลสนุกจังโว้ย ขอบคุณสมาชิกทุกท่าน
สวัสดีครับและตอนนี้คุณอยู่กับปลื้มในรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยรายการจะมาอัปเดต trending และไวรัลต่างๆบนโลกออนไลน์ครับผมว่าวันนี้มีอะไรเจ๋งๆมันๆสนุกๆหรือปวดหัวประสาทสุดๆเราก็จะเอามาออกกันในรายการนี้นะครับผมมาโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เพจสมปอนเลยดีกว่าครับผมมาขอมีโพสต์อันหนึ่งครับที่คนแชร์ สองหมื่นสามพัน Oh my god top form จริงครับเพจนี้เหตุเกิดที่ร้านขาย iPhone ครับเอา iPhone สิบสอง Pro Max ครับเอากี่กิ๊กคะไม่เอาสักกิ๊กครับผมรักแฟนคนเดียว เยี่ยมพอหนุ่มแคปชั่นจากแอดมินครับให้เจ้าชู้ผมตายดีกว่าโอ้สุดยอดไปเลยไอ้คนแชร์ สองหมื่นสามพัน เนี่ยน่าจะมีคนเจ้าชู้จริงๆอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับในนี้แซะตัวเองแซะแฟนอะไรก็ว่าไปจาก เอ เอส eSport ครับมาคอมเมนต์กับเขาด้วยว่ารักแฟนคนอื่น กาเล่นนะเราอ่ะโอ้ยอันต่อไปจากเพจนายแมวพเนจรเป็นเหมือนเกี่ยวกับนกพันหนึ่งครับผมมาเขาเขียนว่านกเพลิแกนหรือที่ชายเรียกนกกระทุงเป็นนกจอมงับที่ไม่สนส้นตีนอะไรไม่ว่าจะคนสัตว์สิ่งของนกนกเช่นนี่ขอแค่ฉันได้งับเป็นพอฮะ ไปไหนไอ้เหมียว อ่านกแหละนกตัวเบ้อเริ่มเลยขอกอหน่อยไม่งับ นั่นหมีงับไม่ได้นั่นหมีตัวอะไรวะงับน้องคาปี้กลายเป็นน้องคาปากไปงับยันในน้ำไปงับในน้ำทำไมเล่าคอมเมนต์ครับไอ้สัสหยุดทำแบบนี้กับกูเดี๋ยวนี้นะคือไอ้เจ้านกเพลิแกนนี่นะครับผมด้วยความที่มันเป็นนกขี้สงสัยครับเวลามันเจออะไรที่มันไม่รู้จักมันก็เลยจะใช้ปาก test ครับผมว่าแบบเป็นอันตรายกับมันไหมกินได้ไหมเป็นตัวอะไรอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าที่มันงับอะคือไม่ได้มีความตั้งใจว่ามันจะกินทุกอย่างที่มันงับนะไม่ใช่นะอ่าต่อไปจากเว็บแคทดัมนิวอ๋อข่าวสารจากเมืองนอกครับเกี่ยวกับน้องหมาครับผมอะเขาบอกว่าสัตวแพทย์เผยอายุหมาหนึ่งปีเท่ากับคนเจ็ดปีเป็นความเข้าใจที่ผิดละเข้าใจผิดเหรอก็จำมาตลอดนะว่าหมาหนึ่งปีเท่ากับคนเจ็ดปีไหนที่ถูกต้องต้องอะไรโดยสัตวแพทย์ที่มาเผยความลับนี้นะครับผมชื่อคุณฮันเตอร์ฟินส์นะครับผมนะโดยสัตวแพทย์ฮันเตอร์เนี่ยนะครับได้ออกมาให้ความรู้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยการเทียบอายุคนกับน้องหมาเนี่ยมันมีความซับซ้อนกว่านั้นและที่แน่ๆเนี่ยก็คือไม่ใช่เจ็ดปีอย่างแน่นอนอ่าโอเคเราเข้าใจกันผิดนะครับผมฮันเตอร์กล่าวว่าน้องหมาที่อายุหนึ่งปีจะเทียบเท่ากับคนอายุสามสิบเอ็ดปีว้าวปีหนึ่งคือวัยกลางคนของคนแล้วครับผมตัวเลขนี้อาจทำให้หลายคนถึงกับช็อกไปเลยเพราะมันฟังดูเยอะกว่าที่คิดเอาไว้มากจากที่เราเคยเข้าใจว่าพวกมันน่าจะยังเด็กอยู่ในตอนอายุครบหนึ่งปีแต่แท้จริงแล้วสภาพร่างกายของมันกลับเทียบเท่ามนุษย์ในวัยผู้ใหญ่เลย อย่างนี้นี่เองนะแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าอายุน้องหมาจะเพิ่มครั้งละสามสิบเอ็ดปีคือไม่ใช่ว่าพอพวกมันอายุสองปีแล้วจะเทียบเท่ากับคนอายุหกสิบสองปีไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ได้คิดแบบเบิ้ลไปเป็นปีๆครับผมว่าแล้วคิดยังไงทว่าเมื่อเทียบกับอายุคนแล้วตัวเลขความต่างในแต่ละปีจะเริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆยิ่งอายุเพิ่มขึ้นอัตราความชราภาพของมันก็ยิ่งลดลงซึ่งฮันเตอร์บอกว่าพอน้องหมาอายุสองปีจะเทียบเท่ากับคนอายุสี่สิบเก้าปีอ๋อ โอเคโอเคและเขาก็บอกต่อครับว่าพออายุเจ็ดปีก็จะเทียบเท่ากับคนอายุหกสิบสองปี และพออายุได้แปดปีก็จะเทียบเท่าคนอายุหกสิบสี่ปีอ๋อ โอเคโอเคโอเคมันคิดแบบนี้คลิปนี้นะครับผมมาคุณสัตวแพทย์ฮันเตอร์นี่เขาอัพลงใน TikTok นะครับแล้วก็เป็นกระแสไวรัลมากเลยครับผมฮะตอนนี้เนี่ยคำถามที่ตามมาของหลายๆคนก็อาจเป็นข้อสงสัยที่ว่าข้อมูลนี้เชื่อถือได้หรือไม่นะครับซึ่งก็พบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นมีงานวิจัยรองรับอยู่จริงๆโอ้โอเคแปลว่าเชื่อถือได้ครับซึ่งเขามีทำกราฟเอาไว้อยู่ครับผมว่าเป็นกราฟเทียบระหว่าง ดี เอ็น เอ ของมนุษย์กับหมาครับผมว่าจะต่างกันยังไงนะครับนี่ฮะเริ่มจากศูนย์นะโอเคศูนย์คนสิบขวบก็จะอยู่ตรงนี้อายุยี่สิบปีก็อยู่ตรงนี้หมาจะอยู่ช่วงนี้ประมาณนี้อ่าพอสามสิบปุ๊บก็จะอยู่ที่นี่ครับหมาหนึ่งปีพอดีครับโตแล้วอย่างนี้อ๋อ โอเคแล้วทำไมต้องเอาทอมแฮงค์ไปเทียบกับหมาวะ สงสารทอมแฮงค์ว่ะสรุปแล้วนะครับผมเราจะเห็นว่าน้องหมาอายุสามเดือนเนี่ยก็จะเทียบเท่ากับคนอายุเก้าปีแล้วนะครับและในช่วงแรกของพัฒนาการของมันเนี่ยก็จะค่อนข้างก้าวกระโดดครับผมมาก่อนที่จะเริ่มชะลอช้าลงนะครับในตอนที่อายุได้สี่ขวบซึ่งก็จะเทียบเท่ากับคนอายุห้าสิบสามปีนั่นเองนะครับผมมาแสดงว่าไอ้หมาที่บ้านผมแต่ละตัวที่แบบสี่ขวบห้าขวบนี่คือแก่กว่าผมนะเนี่ยโอ้คือมันง่อมแล้วเนาะมันแก่แล้วโอ้คือโอเคผมจะได้ไม่มองว่ามันเป็นหมาหนุ่มอีกต่อไปจะได้ปฏิบัติกับมันเหมือนผู้สูงอายุครับผมฮะเพราะว่ามันแก่กว่าผมอีกนะครับผมตอนเนี้ย โอ้ความรู้ใหม่ว่ะโอ้รายการมีสาระโอ้สุดยอดไปเลยโอเคอ่ะต่อไปดีกว่าครับจากคุณพรเทพอ๋อเป็นเหมือนเรื่องเล่าจากคุณพรเทพครับผมฮะเป็นคุณพรเทพขึ้นแท็กซี่คันหนึ่งครับแล้วก็เขาเขียนว่าแท็กซี่เลี้ยงกุมารโอ้เรื่องสยองขวัญเหรอ I love เรื่องสยองขวัญเมื่อวันก่อนเวลาประมาณสามทุ่มผมได้นั่งแท็กซี่ขออนุญาตเซ็นเซอร์ทะเบียนรถเพื่อไปรอพี่ชายอีกหนึ่งคนไปงานเลี้ยงจากพระรามสองไปแถวถนนกาญจนาภิเษกระหว่างที่ผมนั่งอยู่บนรถผมได้กลิ่นหอมแปลกๆเหมือนกลิ่นควันธูปและพี่แท็กซี่ก็ขับรถนิ่งมากไม่คุยกับผมเลยแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร ได้กลิ่นความสยองจนระหว่างที่ผมคุยโทรศัพท์ถามทางกับพี่ผมผมหันมองออกไปนอกหน้าต่างผมเห็นเด็กคนหนึ่งนุ่งโจงกระเบนใบหน้าอ้วนท้วมสมบูรณ์ผิวขาวก้าจุกนุ่งโจงกระเบนโอ้กุมารทองขนาดตัวประมาณหนึ่งฝ่ามือขนาดที่พอดีกับรูปปั้นกุมารเลี้ยงกันกำลังจ้องมาที่ผมและพนมมือไหว้ผมอยู่ของจริงของจริงเหมือนว่ากำลังจะขอส่วนบุญยืนอยู่นอกหน้าต่างผมรีบหันหน้ากลับมาใจคอเริ่มไม่ดีแล้วพอหันกลับไปอีกด้วยความเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เด็กกุมารที่ยังอยู่นอกรถก็ยังตามมาทันพร้อมกับจ้องหน้าผมและส่งยิ้มให้เหมือนเดิมมีคนหลอนนี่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 มีภาพประกอบด้วยนี่วิ่ อุ้ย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 ผมถามพี่แท็กซี่ว่าพี่เลี้ยงกุมารใช่ไหมครับพี่เขาตอบว่าน้องรู้ได้ไงผมบอกว่าเขาตามมาอยู่บนรถพี่ด้วยผมเห็นจะๆเลยผมพยายามจะหยิบโทรศัพท์ของผมถ่ายรูปออกไปนอกหน้าต่างแล้วก็ถ่ายติดกุมารมาด้วยแบบลางๆเพื่อนๆลองดูรูปสุดท้ายนะครับว่าใช่หรือเปล่าแต่ผมว่ากุมารร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยไม่เห็นว่าไหนวะไหนวะไหนวะแล้วก็มาถึงรูปสุดท้ายครับว่า คอมเมนต์ครับโอ้ยคอยก็ตั้งใจมึง <laughs> เหมือนผมเลยครับพี่ผมก็ตั้งใจมึงมากครับไม่เห็นอะไรเลยครับเห็นแต่สติกเกอร์สวัสดีจ้า โอ้ยโคตรเสียเวลาเลยอันต่อไปจ่าเพจเอ้ยของดีนี่วะอืมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวันเกิดของพี่คนหนึ่งครับผมมาโหคุณแชร์เกือบสามหมื่นมันต้องเป็นเรื่องที่สุดยอดมากวันนี้วันเกิดผมแต่ไม่มีใครจำได้เลยไม่ว่าเป็นเพื่อนร่วมงานเมียลูกหรือแม้แต่พ่อแม่ไม่มีใครอวยพรผมสักคนโอ้ น่าสงสารพี่เขานะครับไม่มีใครจำวันเกิดได้เลยยกเว้นคนเดียวเลขาของผมสุขสันต์วันเกิดค่ะเจ้านายพร้อมกับรอยยิ้มหวานๆโอ้เลขาจำได้ใจชื้นความทุกข์ใจสลายหายไปเธอทำให้ผมรู้สึกเหมือนเป็นคนพิเศษยิ่งไปกว่านั้นหลังเลิกงานเธอชวนผมไปดินเนอร์ที่คอนโดของเธอว้าวสาวพาเข้าห้องครับ หลายกาดหัวใจผมเต้นแรงตอบรับคำตกลงไปเมื่อถึงห้องของเธอทำตัวตามสบายนะคะขอตัวไปห้องน้ำห้านาทีสายตาเย้ายวนนั้นทำผมอดใจแทบไม่ไหวอีโรติกมากหลังจากนั้นห้านาทีไฟทางห้องดับลงมืดสนิท เสียงคนร้องเพลง Happy Birthday ดังขึ้นเลขาผมเดินถือเค้กออกมาพร้อมกับลูกเมียพ่อแม่และเพื่อนๆที่ออฟฟิศสิ้นเสียงเซอร์ไพรส์ไฟถูกเปิดทั้งห้องสว่างและผมนอนแก้ผ้าแกะซองถุงยางอยู่ <laughs> หนังหักมุม <laughs> ไอ้นี่น่าเอาไปทำหนังสั้นสุดๆเลยนะอันนี้โคตรดี อันต่อไปจากเพจฟิล์มบางเปอ่าเป็นหนุ่มสาวกินหมูทะครับว่ามึงเอาหมูสามชั้นไหมกูไม่ชอบมันกูชอบมึงโอ้โอ้ มีอีกอันหนึ่งจากแอดมินครับกูไม่ชอบมันแล้วก็ไม่ชอบมึงด้วย <laughs> เป็นคนชัดเจนโอ้ยอันต่อไปจะเบเรียเลลิเพชรแคปชั่นชะตาขาดแล้วเจ้าหนุ่ม <laughs> เอ็งสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้หรอกดูรุ่นด้วยว่าแต่ว่ามีหนมกินไหมอ่ะ <laughs> โอ้ยอันต่อไปจากคุณธนพลเหมือนเป็นการ์ดเชิญไปงานแต่งงานครับผมฮะเขาเขียนว่าเรียนเชิญคุณธนพลสิทธิประภาพรและบรรดาภรรยา <laughs> โอ้ยเมียเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคอมเมนต์จากเจ้าตัวครับผมบรรดาภรรยาบ้านป้ามึงสิโดนเคลียร์กับเมียแน่เป็นการเรียนเชิญที่สุมไฟให้บ้านอื่นมากอ่ะต่อไปจากเพจเดซ่าเขาเขียนแคปชั่นว่าฉันรักที่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่สวยงามนี้โอ้ เอาน้องมาอาบน้ำครับผมอุ้ยขาวเลยอ้ายขาวจัวแล้วอุ้ยขนฟูฟ่องเลยโคตรน่ารักเลยนะก่อนหน้าฟัดมากแล้วไงต่อ ทำไมแกทำร้ายจิตใจกันขนาดนี้โอ๊ยอะไรวะเนี่ยแต่บอกเลยนะครับว่าพอกินเนื้อแกะเข้าไปหนึ่งคำหายสงสารทันที อร่อยจังเลยอ่ะถึงน้องจะน่ารักและน่าสงสารมากก็ตามแต่อร่อยจริงๆหลีกเลี่ยงไม่ได้ อันต่อไปจาเบจุโก้เป็นเกี่ยวกับมาร้านนาฬิกาครับผมว่านาฬิกาสายเหล็กหนักมากอยากเปลี่ยนเป็นสายยางโอเค เขายังชั่ว มุกอย่างนี้ก็ได้วะจุกู้ถามจริงอันต่อไปจาเบญี่ปุ่นเบาๆอ๋อผมชอบคอนเทนต์ของรายการนี้มากเลยครับผมฮะเขาจะไปสัมภาษณ์คุณตาคุณปู่แก่ๆแล้วครับผมและให้พูดกับตัวเองตอนหนุ่มได้ครับผมฮะนายมาซาโนบุที่อายุยี่สิบเจ็ดปี อ๋ออันนี้คุณปู่มาซาโนบุพูดกับตัวเองตอนอายุยี่สิบเจ็ดครับนี่คือตัวนายที่อายุแปดสิบสามปีแล้วนะนายที่แต่งงานแล้วแต่ก็ยังไปชอบสาวที่ทำงานข้าว เจ้าชู้นะเราอ่ะปู่คอมเมนต์ครับเลว ก็แอบใช้รถยนต์ของบริษัทสัญญาว่าจะพาสาวไปเที่ยวทะเลอยู่ใช่ไหมโอ้ยอีปู่ตอนหนุ่มไม่ธรรมดาจริงรถอย่างเท่หยุดเดี๋ยวนี้เลยโอ้ ปู่มาเตือนตัวเองตอนหนุ่มครับว่าอย่าเจ้าชู้อะไรอย่างงี้เพราะรถคันนั้นจะติดลมทรายจนขยับไม่ได้จงเปลี่ยนไปภูเขา ไอ้ปู่เลวมาก คอมเมนต์ครับไม่ได้สำนึกเลยลุง คอมเมนต์อีกอันครับคาสโนวาก็คือคาสโนวานะเลือดมันคนคอมเมนต์สุดท้ายฮะเมื่อเมียมาซาโนบุมาเห็นเข้าหลังจากนั้นห้านาที วาซาโนบุในวัยแปดสิบกว่าเสียชีวิตแล้วโอ้ยไอ้ต่อไปจาเพหน้าหนู อ่าเป็นเหมือนแคปการสนทนาจะไปสมัครเรียนสอนวาดรูปครับผมฮะสวัสดีครับพี่อ้นสอนวาดรูป Procreate ใช่ไหมครับใช่ครับคอร์สพื้นฐานเรียนสิบครั้ง สามพัน บาทใช่ไหมครับใช่ครับแต่ตอนนี้มีโปรเหลือ สองพันสามร้อย บาทตัวตัวป่ะครับอ้าวก็มาดิสัตว์กวนตีนคิดว่ากูไม่สู้คนนะ แคปชั่นจากแอดมินครับหงุดหงิดอะไรมา ชอบคอมเมนต์ครับมึงมาตัวตัวกับกูไหม ภาพที่มีเสียงออกมาโอเคครับผมมาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ส่ง fan art กันเข้ามานะครับผมมาสำหรับใครที่อยากส่ง fan art นะครับผมอัปโหลด fan art ของคุณได้ที่ InstaGram ของคุณนะครับผมมาพร้อมก็ติดแฮชแท็กปลื้ม fan art และแท็กมาให้ผมที่ InstaGram ปลื้ม underscore official นะครับเราก็จะเอามาออกกันในรายการอย่างนี้นะครับผมฮะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่สมัคร VRZO Membership เข้ามานะครับขอบคุณครับผมฮะขอบคุณที่สนับสนุนครับแล้วก็สัปดาห์นี้ยังมีแจกรางวัล wristband VRZO อยู่เหมือนเดิมเลยครับผมฮะสัปดาห์นี้แจก wristband VRZO สิบ รางวัลนะครับผมมาวิธีการง่ายๆครับไปกดติดตามผมที่ InstaGram ปลื้ม underscore official นะครับจากนั้นไลค์หรือคอมเมนต์รูปไหนก็ได้ของผมนะครับหลังจากนั้นแอดมินจะสุ่มผู้โชคดีมาเองนะครับประกาศผลวันพุธหน้าที่แฟนเพจ VRZO นะครับและสำหรับใครที่ไม่ได้ในรอบนี้ไม่ต้องกังวลนะครับผมแค่กดติดตามผมเอาไว้เดี๋ยวยังมีกิจกรรมแจกของรางวัลอีกมากมายรอคุณอยู่ครับผมฮะยังไงสักวันคุณได้แน่นอนครับไม่ต้องกลัวแล้วตรงนี้ครับผมมีตอนอื่นจากรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยอยู่นะครับผมไปกดดูกันได้เลยนะครับผมมาส่วนตรงกลางนี่คือกด subscribe นะครับฝากกด subscribe กันด้วยนะครับเวลามีไวรัลใหม่ๆ trending ใหม่ๆคุณจะได้ไม่พลาดครับผมฮะโอเคงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ bye.